ครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับผมนะครับ สวัสดีชาวสวนทุเรียนภาคอีสานนะครับ วันนี้ก็ จะพามาดูทุเรียนนะครับผมนะครับ พามาดูทุเรียนอายุ1 ปี 7 เดือนนะครับ กับการดูแลในหน้าแล้งนะครับดูแลอย่างไรนะครับให้ยอดพุ่งนะครับ ให้แตกยอดดีนะครับ ก็ในช่วงนี้ก็มีอากาศที่ร้อนจัดนะครับผมนะครับ การดูแลทุเรียนก็สำคัญนะครับ ทีนี้จะทำอย่างไรให้ทุเรียนนั้นยอดพุ่งดีนะครับผมนะครับวันนี้ก็ จะมีแนวทางดีๆมาบอกกับเพื่อนๆนะครับผมแนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆนำไปปรับใช้กันนะครับสำหรับ แนวทางของผมนะครับ ก็คือนะครับผมนะครับ การที่คุมความชื้นนะครับผมนะครับคุมความชื้นให้ได้นะครับ สำหรับในหน้าแล้งก็ความชื้นในดินมันก็จะระเหยไวนะครับก็คุมความชื้นในดินให้ได้นะครับ ให้มีความชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ชื้นแต่ห้ามแฉะนะครับผมนะครับคือชื้นแต่ห้ามแฉะนะครับก็ ปล่อยหญ้าไว้แบบนี้นะครับผมเพื่อคุมความชื้นนะครับให้กับหน้าดินนะครับมันก็จะช่วยให้ทุเรียนนั้น รากเขานั้นเย็นนะครับมีความชื้น หาอาหารได้ดีนะครับ สิ่งสำคัญก็คือ นะครับ ปุ๋ยนะครับผมปุ๋ยคอกนะครับ หรืออินทรีย์วัตถุนะครับผมนะครับหรืออินทรีย์วัตถุก็จะทำให้ ดินนั้นอุ้มน้ำอุ้มความชื้นได้ดีนะครับ ก็จะช่วยให้ดินร่วนซุยด้วยนะครับผมนะครับ ก็จะทำให้รากของทุเรียนนั้นกินอาหารได้ดีนะครับ ก็จะไม่ชะงักการเจริญเติบโตนะครับผมนะครับสำหรับ ในเรื่องของอินทรีย์วัตถุนะครับผมนะครับอินทรีย์วัตถุนั้นสำคัญนะครับ ส่วนปุ๋ย ที่ใส่ก็คือ633นะครับผมเป็นอินทรีย์เคมีนะครับ633นะครับ สลับกับปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยมูลวัวนะครับปุ๋ยมูลวัวปุ๋ยคอกนะครับ ก็จะช่วยในการบำรุงดินนะครับผมนะครับ ส่วน ผมก็จะใช้สลับกับ 2577นะครับผม2577นะครับเป็นเคมีล้วนนะครับผมนะครับก็จะช่วยให้ ทุเรียนนั้นเจริญเติบโตได้ไวนะครับ สำหรับ 2577 นะครับผมนะครับ ช่วงนี้ก็ควรงด สูตรเสมอไปก่อนนะครับผมนะครับ สูตรเสมอในช่วงนี้ผมก็ไม่ใส่นะครับผมนะครับก็จะเน้นเป็น อินทรีย์เคมี633สลับกับ เคมีล้วน 2577 นะครับผมนะครับแล้วก็ มีธาตุอาหารรองทางใบนะครับผมนะครับเป็นพวกแคลเซียมนะครับ แคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีนะครับผมนะครับ ก็จะฉีดพ่นทางใบนะครับ ประมาณเดือนละครั้งหรือ15วันครั้งก็ได้นะครับผมครับสำหรับทางใบนะครับ ส่วนทางดินก็เดือนละครั้งนะครับผมนะครับ ทางดินก็ใส่เดือนละครั้งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับ สำหรับการดูแลในหน้าร้อนก็สิ่งสำคัญก็คือความชื้นนะครับผมคุมความชื้นให้ดีนะครับ อย่าให้ดินแห้งนะครับ ก็ หาเศษวัสดุนะครับ หาเศษวัสดุเศษหญ้าแห้งเศษฟางมาคลุมโคนนะครับเพื่อรักษาความชื้นแล้วก็ ป้องกันการ แดดป้องกันแดดนะครับที่จะมาเผาระบบรากนะครับผมนะครับเผาระบบรากที่หน้าดินนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของนี้ได้นะครับผมนะครับสำหรับเศษวัสดุที่คลุมโคนนะครับผมนะครับก็ อย่าทำให้โคนโล่งเตียนจนเกินไปนะครับผมสำหรับในหน้าแล้งนะครับมันก็ จะส่งผลกระทบให้กับระบบรากได้นะครับจะทำให้ดินร้อนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ คุมความชื้นให้ดีนะครับ นี่นะครับผมยอดก็ออก นะครับ ยอดก็แตกดีนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะครับสำหรับการที่ดูแลทุเรียนเล็กอย่างไรให้มียอดพุ่งดีไม่ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆ ได้มาเดินชมกันนะครับแล้วก็มาบอกแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆนำไปปรับใช้กันนะครับสำหรับในเรื่องของการดูแลทุเรียนในหน้าแล้งนะครับหน้าร้อนนะครับ ความชื้นในอากาศก็ ไม่ค่อยมีนะครับผมนะครับ สำหรับ หน้าดินก็จะแห้งไวนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ดูตัวนี้นะครับผม ยอดแตกทุกต้นนะครับผมนะครับ ก็เอามาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะครับสำหรับการดูแลทุเรียนในหน้าร้อนหน้าแล้งนะครับ สำหรับ สวนผมก็อยู่ภาคอีสานนะครับอยู่โคราชนะครับผมนะครับ อยู่โคราชนะครับ ช่วงนี้ก็ ต้องดูแลนะครับเรื่องของแมลงก็จะมีพวกไรแดงนะครับผมไรแดงไรขาวนะครับ เขาจะชอบมาในช่วงที่มี อากาศแห้งแล้งนะครับ ในเฉพาะเรื่องของไรแดงนะครับ ไรแดงก็จะทำให้ใบซีดนะครับแล้วก็เหลืองนะครับ ทุเรียนของเราก็อาจจะชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ส่วนเรื่องของยอดอ่อนก็คือ เพลี้ยจักจั่นฝอยนะครับผมนะครับ ก็ควรฉีดป้องกันนะครับ ควรฉีดป้องกัน ได้เลยนะครับในช่วงที่เขาแตกยอดนะครับก็ในเรื่องของจักจั่นฝอยนะครับก็ควรฉีดป้องกันนะครับ ทุกการแตกยอดก็ควรฉีดป้องกันแมลงนะครับ ผมใช้ยาไทอะมีท็อกแซมนะครับไทอะมีท็อกแซมนะครับ บวกกับไวท์ออยล์นะครับผมนะครับฉีดป้องกันนะครับ ในช่วงที่มี ยอดอ่อนนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับสำหรับทุเรียนในหน้าแล้งนะครับการดูแลนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับผมนะครับ ก็มันศึกษาหาความรู้นะครับผมนะครับ ก็หลักๆเลยก็คือความชื้นนะครับผมนะครับความชื้นก็ ห้ามขาดนะครับผมนะครับสำหรับในหน้าแล้งก็ให้ดู น้ำให้เพียงพอนะครับ ให้ดูแหล่งน้ำนะครับผมนะครับ ก็จัดการบริหารนะครับ เรื่องของ หัวสปริงเกอร์ หรือการให้ระบบน้ำต่างๆนะครับผมนะครับ ก็ให้เป็นบริเวณกว้างนะครับผมนะครับ เลยทรงพุ่มออกมานะครับ ให้เป็นบริเวณกว้างเลยทรงพุ่มออกมานะครับ เพื่อ เมื่อแดดมากระทบ ความชื้นที่ดินมันก็จะระเหยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ มันก็จะกลายเป็นความชื้นสัมผัสในอากาศได้ดีนะครับผมนะครับสำหรับการรดน้ำที่ ให้เป็นบริเวณกว้างนะครับผมนะครับ ให้เป็นบริเวณกว้างเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็มีอาการเล็กน้อยนะครับผมนะครับ ตัวนี้มีอาการนะครับ นี่เกิดจากอากาศร้อนนะครับผม แล้วก็อาจจะน้ำน้อยสักนิดนึงนะครับ น้ำน้อยก็ ควรเพิ่มน้ำนะครับผมนะครับ ก็เป็น ปัญหาสำหรับหน้าแล้งนะครับผมช่วงนี้ก็มีกันบ้างนะครับผมในส่วนผมก็มีบ้างนะครับ ก็มีอาการนะครับ ผมนะครับ ก็ ควรเพิ่มน้ำนะครับผมครับ ผมก็เพิ่มเวลาจาก เคยให้ 20 นาทีก็เป็นครึ่งชั่วโมงหรือ 40 นาทีนะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เกิดความผิดพลาดนะครับผมนะครับ ความผิดพลาด ครับ ก็เอามาบอกแนวทางให้เพื่อนๆได้ นำไปปรับใช้นำไปแก้ไขนะครับ ในส่วนของตัวเองนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ดูยอดก็กำลังเดินดีนะครับ เห็นยอดเดินดีก็ดีใจนะครับชาวสวนนะครับผมเห็นยอดทุเรียนมาก็ดีใจนะครับผมนะครับ นี่คือ สิ่งส่งสัญญาณ เกี่ยวกับระบบรากนะครับนี่คือ ระบบรากเขาเดินดีนะครับผมนะครับ จะมีการแตกยอดแบบนี้นะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับ ก็เห็นยอดมาก็ดีใจนะครับผมนะครับ ก็เอามาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ แล้วก็แนวทางการปรับใช้นะครับ แนวทางในเรื่องของการดูแลนะครับ ในช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็เอามาให้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันที่25 เดือนกุมภาพันธ์นะครับ 25 เดือนกุมภาพันธ์ก็ เริ่มจะเข้าสู่ฤดูแล้งฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศ เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนะครับผมนะครับ ในช่วงนี้ก็ ควรเพิ่มน้ำนะครับผมรักษาความชื้นนะครับ รักษาความชื้นนะครับ อย่างที่ผมเน้นย้ำไปนะครับ การคุมความชื้นนั้นสำคัญนะครับ คุมความชื้นให้กับดินนะครับ แล้วก็ มันจะช่วยให้ ต้นทุเรียนของเรานั้นไม่ชะงักการเจริญเติบโตนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ